สีแดงเริ่มกิน สีขาวใช้เบี้ย สีแดงทิ่มเบี้ยคู่ขนาน สีขาวกลับไปเดินขุน สีขาวปูสามเบี้ย ฝั่งสีแดงกินตัดตัวกลาง สีขาวใช้เม็ด สีแดงทิ่มไล่ สีขาวไม่ถอยแต่ทิ่มเบี้ยริม สีแดงจึงกินเม็ด สีขาวใช้ม้า ฝั่งสีแดงเอาเม็ดไล่ สีขาวท้าดวลครับ ทิ่มไล่ม้าเช่นกัน ฝั่งสีแดงกินนะครับ สีขาวกินไล่ม้า ฝั่งสีแดงยอมหนีม้าก่อน สีขาวจึงแลกทิ้ง สีขาวครับ เริ่มกินเบี้ยอีกครั้ง ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกินตอบกลับ สีขาวจึงขยับเรือ ฝั่งสีแดงครับ ซ้อนเรือ สีขาวจึงหลบขุน ฝั่งสีแดงเริ่มใช้ม้า สีขาวถามต่อ สีแดงกินแลก สีขาวกินรักษาตำแหน่ง ฝั่งสีแดงขยับเรือจับโคน โคนขาวหนีไล่ม้า ม้าแดงเดินจับโคน โคนทิ่มเข้ามาลุก สีแดงขยับขุนหลบ สีแดงตีลุก สีขาวเอาขุนชิดม้า ฝั่งสีแดง จับเรือ เรือขาวหลบ ฝั่งสีแดงถอยม้าจับโคน สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงเดินเม็ด สีแดงครับ เอาเม็ดไล่เรือ เรือสีขาวจึงถามต่อแบบนี้ ฝั่งสีแดงครับผม ลงไปลุก สีขาวจึงขยับขุนครับ และสีแดงได้กินม้า สีขาวเอาคืนได้แค่เม็ดนะครับ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยต่อไป สีแดงตีลุกอีก สีขาวก็เอาเรือขึ้นมาบังอีก สีแดงยังไม่แลก สีขาวหงายเบี้ยครับ สีแดงเอาม้าจับ สีขาวเดินไปจับเบี้ยแดง ฝั่งสีแดงครับทิ่มเบี้ยหนี สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงเดินม้าอีกครั้ง ลุก สีขาวนะครับ ยอมกินตัดโคนนะครับ ฝั่งสีแดงกินตัดเหมือนกัน
สีแดงครับตีลุก สีขาวถอย สีแดงใช้เรือมาดักไว้ สีขาวครับเอาเบี้ยหงายมาด้วย ฝั่งสีแดงขยับลุก ขุนขาวนะครับขยับ ฝั่งสีแดงถอยเปิดลุก ลุก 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 สีขาวถามต่อเรืออีกแล้วครับ แต่สีแดงก็ยังไม่แลก สีขาวตีลุก สีแดงหลบ สีแดงกินเบี้ยนะครับ สีขาวเอาเบี้ยกิน สีแดงเอาเรือจับ สีขาวขยับหลบ สีแดงเดินลุก ขุนขาวขยับฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวตีลุก สีแดงบีบเข้าไป สีขาวตีลุก สีแดงหลบ สีขาวขยับฝั่งสีแดงเดินม้า สีแดงครับ ลุก สีขาวไม่กินครับ หลบ ฝั่งสีแดงจึงตามไปกินลุก สีขาวจึงเดินขุน ฝั่งสีแดง ลุกค่ะ สีขาวเลยกะจะเอาเรือครับ ฝั่งสีแดงจึงตีลุกด้วยเรือ สีขาวหลบเข้ามุมครับ ฝั่งสีแดงเดินขุน สีขาวใช้เรือครับจับม้า ฝั่งสีแดงยืดเรือ สีขาวขยับเรือครับ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวเดินขุนนะครับ ฝั่งสีแดงกดโคนลงไป สีขาวขยับ สีแดงกดโคน สีขาวขยับครับ สีแดงตีลุก สีขาวเดินมาตรงนี้นะครับทำให้สีแดงปิดเกม ลุกจน
สีขาวเริ่มกินก่อนแล้วครับ สีแดงกินโต้ตอบกลับ สีขาวทำการขยับม้า สีแดงเอาโคนขึ้นไปรับ สีขาวครับ เอาเบี้ยหลบทิ่มไล่ม้า ม้าสีแดงถอยกลับ สีขาวเสริมเม็ดเข้ามา ฝั่งสีแดงกินเบี้ย สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงปูสามเบี้ย สีขาวกินตัดเข้าตัวกลาง ฝั่งสีแดงใช้เม็ดกิน สีขาวใช้เม็ดครับ สีแดงเลือกใช้โคน สีขาวจึงกินเบี้ยไล่ม้า ฝั่งสีแดงใช้ม้ากินตัดกลับไป สีขาวจึงใช้ม้าขึ้นมาครับผมจับเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวจึงเอาเรือครับผมมาผูกไว้ ฝั่งสีแดงครับเอาม้าขึ้นไป สีขาวครับกดโคนลงมา ฝั่งสีแดงเอาโคนขึ้นไปผูก สีขาวเลือกที่จะกินม้า ฝั่งสีแดงเอาโคนกินไล่ม้า ม้าขาวถอยกลับ ฝั่งสีแดงดันโคนขึ้นไป สีขาวโยกม้าขึ้นมา ฝั่งสีแดงเอาเรือตีลุก สีขาวถอยหลบ สีแดงซ้อนเรือ สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงเดินโคนต่อเลยครับ สีขาวกินลุก สีแดงหลบ สีขาวถอยม้ากินโคน ฝั่งสีแดงกิน สีขาวจึงถามต่อเรือ ฝั่งสีแดงตีลุก สีขาวหลบขึ้น สีแดงตีลุก สีขาวหลบ สีแดง ลุกจน